อัปเดตข่าวด่วนล่าสุดคดีแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์นะครับทุกท่านเห็นว่าคืบหน้าแล้ว 90% นะครับก็น่าจะใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมใกล้จะจบแล้วแหละคิดว่าอย่างนั้นในช่วงที่ผ่านมามันก็เงียบนะครับมันไม่ต่อเนื่องแล้วคนติดตามก็ไม่ได้ติดตามต่อเนื่องนะครับผมซึ่งมันก็เลยทำให้กระแสนี่แบบร่วงลงไปนะครับไม่รู้ว่าอัปเดตไปเนี่ยคนจะเห็นมากน้อยเพียงใดนะเพราะว่าข่าวอื่นมากบหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วคนก็คิดว่า เงียบไปแล้ว อาจจะไม่ได้ติดตามกันนะครับ พี่ยักษ์ DSI เนี่ยก็ได้มีการมาแถลงนะครับให้ได้รู้ว่าตอนนี้ดำเนินการถึงไหนแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปมันจบดันขึ้นฟีดประการมองเห็นด้วยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับผมว่าคืบหน้ายังไงบ้าง
วันนี้นะครับทางคณะพนักงานสืบสวนคดี กระบวนการบิดเบือนนะครับ ในคดีของการ ตกน้ำนะครับ ของดาราสาวคุณแตงโมนะครับมีคุณแม่นะครับซึ่งเป็นโจทก์ร่วมในคดีนี้นะครับ แล้วร่วมกับอาจารย์ปานเทพภาคประชาชนนะครับได้ไป ขอคัดเอกสารจาก ศาลมานะครับเพื่อที่จะมาส่งมอบให้กับคณะพนักงานสืบสวนนะครับในการที่จะดำเนินการเรื่องการสืบสวนของคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยต่อไปนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราทำสำนวนไปเนี่ยประมาณ 90% แล้วนะครับ ล่าสุดนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย ผมและคณะพนักงานสืบสวนเนี่ยได้ไปส่ง ภาพถ่ายสำคัญนะครับจำนวน4ภาพนะครับให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ตรวจสอบข้อมูลและภาพดังกล่าวเนี่ย มีการ แก้ไขดัดแปลง หรือดำเนินการใดๆกับภาพหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งภาพเราได้มาจากพยานนะครับแล้วก็กลุ่มภาคประชาชนและคุณแม่ที่ส่งมอบให้กับคณะพนักงานสืบสวนเพื่อดำเนินการต่อไปนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับที่คณะพนักงานสืบสวนจะดำเนินการคือว่าเราจะวิเคราะห์เอกสารที่ได้จากคุณแม่ณวันนี้นะครับ รวมกับเอกสารต่างๆที่เราได้จาก หน่วยงานราชการที่ได้มาเนี่ยก็จะวิเคราะห์เอกสารนะครับแล้วเราก็จะลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงอาจจะเป็นต้นเดือนตุลาเนี่ยครับ เนื่องจากผมติดราชการไปต่างประเทศเรื่องทำคดีหมูเถื่อนอยู่นะครับก็จะหลังจากกลับมาแล้วเนี่ยเราก็จะประชุมคณะพนักงานสืบสวนนะครับเพื่อลงพื้นที่วิเคราะห์สุดท้ายนะครับว่าข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมีกระบวนการบิดเบือนตรงกับข้อเท็จจริงหรือการที่พยานบุคคลให้การต่อศาลไว้เป็นอย่างไรครับอันนี้คือขั้นตอนที่เราจะดำเนินการต่อไปครับ
ม
เห็นว่าได้ข้อมูลที่กู้โทรศัพท์คุณแตงโมมาแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาใช้เวลา7 เดือน
สำหรับข้อมูลโทรศัพท์ของคุณแตงโมนะครับได้มาส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่นี้ เราขอให้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับในข้อมูลประเด็นที่จะสอดคล้องกับพยานหลักฐานที่เราได้สอบมาทั้งหมด52ปากอันนี้คือสิ่งที่เราจะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะมีข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งของโทรศัพท์ที่เราสงสัยนะครับ เราก็จะลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงประมาณต้นเดือนตุลาเนี่ยครับอย่างช้าที่สุดนะครับที่เราจะลงพื้นที่ครับ
ค่ะเจออะไรที่น่าสงสัยในโทรศัพท์ของคุณแตงโมบ้างคะที่กู้มาได้
สำหรับข้อมูลนะครับก็ขอปกปิดไว้ก่อนนะครับที่เราจะดำเนินการต่อไปครับ ข้อมูลที่เราสรุปมานะครับก็อย่างนี้นะครับ จากพยาน52ปากนะครับ ที่เรา สรุปย่อคำให้การหมดแล้วและเอกสารที่ได้จากหน่วยงานต่างๆหมดแล้วเนี่ยก็จะเหลือจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับที่เรารอเรื่องการพิสูจน์ภาพถ่ายนะครับกับโทรศัพท์ที่ เราได้มาเนี่ยก็จะมาประกอบกับพยานที่ให้การเนี่ย มันสอดคล้องหรือขัดกันนะครับอันนี้ก็คือ ในเรื่องของพยานหลักฐานที่มีการบิดเบือนหรือไม่อย่างไรอันนี้คือส่วนที่เราดำเนินการนะครับตอนนี้ก็ นำเรียนว่าประมาณ 90% แล้วครับที่เราได้ข้อมูลครับที่เหลือคือที่เราตกค้างที่เราจะไปดำเนินการรวบรวมข้อมูลต่อไปครับ
คือนั่นหมายความว่าตอนนี้ยังไม่แน่ชัดใช่ไหมครับว่าจะมีคนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาในคดีนี้นะครับยัง
สำหรับ ที่ถามว่าคนที่ถูกแจ้งข้อหานี่ ขอปกปิดไว้ก่อนครับอยู่ในสำนวนการสอบสวนขอให้รวบรวมพยานหลักฐาน ซึ่งหลังจากเรารวบรวมหลักฐานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็คงจะแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ข้อมูลที่ปรากฏข้อเท็จจริงทั้งหมดว่าเราจะมีความเห็นทางคดีเป็นอย่างไรครับ
เบื้องต้นทาง DSI เนี่ยมีการลงเรือไปสำรวจเนี่ย2 รอบแล้วใช่ไหมคะ หรือว่ามากกว่านั้น
พอเราลงเรือเนี่ยทั้งหมด2รอบแล้ว นอกจากลงเรือแล้วเนี่ยเราก็ยังมี ส่วนที่ทำด้านภูมิศาสตร์และนิติวิทยาศาสตร์ของ DSI เนี่ยลงพื้นที่เก็บบนบกไปในส่วนหนึ่งแล้วนะครับที่ไม่ได้เป็นข่าวนะครับที่เราเก็บมาแล้วเนี่ย แล้วเราก็มีการสงสัยพยานบางอย่างเนี่ยเราก็เลยส่งภาพถ่ายเราประสานกับ ภาคประชาชนเนี่ยในการที่ขอภาพถ่ายแล้วก็ส่งไปตรวจที่นิติวิทยาศาสตร์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับซึ่งจะนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาสรุปรวมอีกครั้งหนึ่งในตอนท้ายครับ
สามารถบอกรายละเอียดในส่วนของการไปลงเรือทั้ง2
อืม
รอบได้ไหมคะว่าผลออกมาเป็นยังไงบ้าง
รายละเอียดคงจะแถลงนัดสุดท้ายก่อนที่จะส่งสำนวนครับตอนนี้ขอเก็บไว้เป็นความลับในสำนวนทั้งหมดครับ
แต่การเลเซอร์ใต้น้ำเจออะไรบ้างไหมคะณวันนั้น
เรื่องการเลเซอร์ใต้น้ำเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะประกอบการที่เราพบศพของคุณแตงโมนะครับว่า มีการให้การสอดคล้องหรือขัดแย้งกับพยานหลักฐาน ที่เราได้มาหรือไม่อย่างไรครับอันนี้อยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังทำการวิเคราะห์อยู่ครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเรื่องกระบวนการสืบสวนเนี่ยเราสามารถที่จะสรุปสำนวนถ้ามีเจ้าที่รัฐเกี่ยวข้องเนี่ย แล้วมีคนอื่นสนับสนุนเนี่ยมันก็สามารถส่งที่ปปช.ได้นะครับ ส่วนถ้าไม่มีเจ้าที่รัฐเกี่ยวข้องเนี่ยเราก็จะดำเนินการอีกส่วนหนึ่งที่จะรับเป็นคดีพิเศษแล้วส่งอัยการตามปกติอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายครับที่เรากำลังสืบสวนอยู่นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะสอบปากคำคุณแม่เพิ่มเติมในประเด็นที่ส่งเอกสารให้กับทางคณะพนักงานสืบสวนต่อไปครับ
อย่าง 90% ที่บอกอะค่ะว่าความคืบหน้ามันไปถึงจุดนั้นแล้ว มันพบอะไรที่ผิดปกติหรือบิดเบี้ยวของกระบวนการยุติธรรมไหมคะมาถึงวันนี้
ในการสรุปสำนวนครับตอนนี้ก็ขอเป็นความลับก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ยังสอบพยานที่จะเกี่ยวข้องว่าใครเกี่ยวข้องบ้างอีกสักระยะหนึ่งครับก็คงจะไม่ช้าแล้วครับ
พยานทั้งหมดกี่ปากที่เรากำลังสอบ
ขอถามอีกครั้งครับ
พยานทั้งหมดกี่ปากที่เรากำลังสอบ
ที่เราสอบพยานไปทั้งหมด52ปากแล้วครับ
52
ก็เป็นพยานที่ ใกล้ชิดเหตุการณ์ นะครับแล้วก็พยานที่เกี่ยวเนื่อง แล้วก็พยานที่ทำเรื่องนิติวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบข้อมูลต่างๆครับเหล่านี้คือที่เราสอบปากคำไปแล้วครับก็หลังจากที่เราสอบพยาน52ปากแล้วก็ เราก็พบมีสิ่งที่น่าสงสัยว่า จะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องเนี่ย ในคดีอยู่ด้วยครับอันนี้ต้องขอ ไม่สามารถบอกได้ครับเป็นความลับในสำนวนนะครับซึ่งอาจจะไปกระทบกับบุคคลอื่นครับ
พอจะบอกจำนวนตัวเลขคนที่ทาง DSI สงสัยได้ไหมคะว่าอาจจะพบว่ากระทำความผิดจริงอะค่ะ ได้กลมๆก็ได้
ยังตอบไม่ได้ครับเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนที่เราทำการสืบสวนครับ
แต่มีแน่นอนใช่ไหม
อยู่ในพยานหลักฐานสุดท้ายครับที่เราจะ แถลงสุดท้ายนะครับรออีกสักระยะหนึ่งที่ เราได้พยานหลักฐานจากคุณแม่วันนี้นะครับกับเราที่จะลงไปพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งสุดท้ายเราคงจะสรุปสำนวนได้แล้วครับ
คาดว่าน่าจะสรุปในประมาณสักเดือน
ประมาณเดือนตุลานี้คิดว่าน่าจะได้ครับเราต้องรอผล จากทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ final สุดท้ายอีกครั้งหนึ่งครับ
ผอที่ผ่านมาเราเคยได้มีการพูดคุยกับทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งว่าตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีบ้างไหมคะ
ทางตำรวจก็มีการมาให้ข้อมูลให้เอกสารที่เราขอไป อยู่จำนวนหนึ่งครับอันนี้ก็อยู่ในสำนวนครับ
เคยให้ข้อมูลเกี่ยวกับตอนที่เขาทำสำนวนถูกไหมคะ การสอบปากคำพยานอะไรของพวกเขาก็ให้เราดูด้วย
เรื่องการสอบคำพยานนี่ไม่ได้นะครับเราได้จาก เจ้าที่คุณแม่ไปขอจากศาลมานะครับ ก็จะมาประกอบกับพยานที่เราสอบสวนไว้นะครับซึ่งพยานที่เราสอบ52ปาก ก็ บางส่วน ก็เคยให้การที่ชั้นศาลไว้แล้วนะครับ
ที่เราดูจากสำนวนที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งทำหรือว่าสภ.เมืองนนท์ทำอะเราเจออะไรที่มันขัดกับหลักพนักงานสอบสวนนะคะว่าเขาอาจจะทำตรงนี้ไม่ครบอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้เป็นความลับในสำนวนครับไม่สามารถตอบได้ครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยครับ ครับก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปสอบปากคำคุณแม่ยื่นเอกสารประกอบนะครับครับผม
นะครับผมก็ เข้าใจนะหลักการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับตรงนี้ก็ผมว่าความชัดเจนก็คงจะออกมาเดือนตุลานั่นแหละนะครับเราก็รอสักนิดนึง นะครับรอไหนก็รอมาแล้วแหละเดี๋ยวนี้ก็เดือนกันยาละตุลาเดือนเดียว นะครับผมก็น่าจะ รู้ แบบตอนนี้มัน 90% แล้วตอนนั้นก็คงจะ 100% พอดีอีก1 เดือนข้างหน้า นะครับเราก็ติดตามว่าคดี น้อง <laughs> ท่าน คดีพี่แตงโมนะนำเสนอแต่ข่าวน้องชมพู่ คดีพี่แตงโมเนี่ยจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่ นะครับ ส่วน คดีลุงพลนี่นะครับผมคดีน้องชมพู่นี่นะใครที่คิดว่านะว่า ตำรวจเนี่ยมันมีกระแสนะว่าตำรวจนี่ทำงานแบบ ตรงไปตรงมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบิดเบือนกระบวนการไหมก็นี่ไง ก็ไปร้อง DSI นะครับผม แต่ผมเชื่อว่าตำรวจเนี่ย เขาทำแบบชัดเจนนะเพราะว่าใช้เวลานานมากอะนะครับผม ใช้เวลานานมาก แล้วก็เราก็เห็นในข่าวที่แบบ มันก็ตำรวจก็ไม่ได้มีพิรุธอะไรนะเราดูตามข่าวมีแต่ลุงพลนะที่พูดมีพิรุธ <laughs> นะครับในผมก็ แนะนำแล้วกันนะแนะนำว่าก็ลองดูข้อมูลแล้วก็ มีอะไรที่จะสามารถร้องDSIได้หรือเปล่าล่ะนะครับในคดีลุงพลนะ นี่แหละเอาก็ว่ากันไปนะผมก็ ให้ ความคิดเห็น นะครับ แล้วก็สุดแล้วแต่ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ